ที่พี่น้องถามมามันก็มีมากเลยนะสิบกว่ามัสอะละห์ปัญหาที่ก็ พูดคุยทยอยกันไปพี่น้อง ประเด็นถัดมาถามว่า เงื่อนไขของการละหมาดฟัดดูแบบนั่งเนี่ยโดยมีเหตุขัดข้องมีอะไรบ้าง จะพิจารณาสักขนาดไหนได้ครับที่จะเรียกว่าเหตุขัดข้อง
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อืมในคำถามนี้พี่น้องถามว่าเราจีละหมาด ฟัดดูหาเวลาพร่างนั่งเนี่ย ประมาณไหนได้ที่อนุญาตให้นั่งได้นะเพราะตามหลักการที่เรารู้มานี่พี่น้อง ยืนไม่ได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ให้นอนที่เขาว่านั่นเลยนะ อืมทำพลางนอน เสียมายัง นะจนกระทั่งกริบตาอิชรัตจนกระทั่งนึกในใจ แต่นี่เมื่อยืนไม่ได้ให้นั่งนี่ประมาณไหนพี่น้องนะก็คือหนึ่งมันเช่น เรามีอุปสรรคจริงๆมีความจำเป็นเช่นถ้าเรายืนเนี่ยมันเกิดความเจ็บปวด นะไปทำลายโคโชในการละหมาด <coughs> อันนี้อนุญาตให้นั่งได้พี่น้อง นะ อนุญาตให้นั่งได้หรือถ้ายืนแต่เดี๋ยวมันเกิดมุดรัต นะรถมันเวียงเรือมันป้ามันจีลมอ่าเนี่ยเราก็นั่ง แต่ว่าผมอยากจะ ชี้แจงกับพี่น้องทุกท่านว่า ยืนไม่ได้ที่ก็ว่าให้นั่งนั้นพี่น้อง ถามว่ายืนทำอะไรที่ยืนไม่ได้ หนึ่งยืนตักบีรอตุนอิหรอม สองยืนอ่านฟาติฮะห์ สามยืนรองโกสี่ยืนเอียติดัน ปันในการยืนเนี่ยมันมีอยู่เสรุงกุลนี้พี่น้องยืนตักบีรอตุนอิหรอมอัลลอฮฺอักบัร สามวินาทีพี่น้องยืนได้ไหม ถ้าพี่น้องยืนได้วาญิบจะต้องยืนตักบีรอตุนอิหรอมนั่งไม่ได้ เพราะนั้นมาจากบ้านพี่น้องมาถึงช่วยเก้าอี้นั่งไอ้นี่ไม่ได้ ถามว่าสามวินี่อัลลอฮฺอักบัรปะนี้พี่น้อง เลยก็คอยนั่งถ้ากุบมันไม่รอดเลย สามวิทำได้ไหมยืน อ่าบางคนว่าฉันยืนได้เลยก็เท่านั้นฮะถ้าพี่น้องมีความสามารถจะยืนได้แค่นั้นแสดงว่าพ่อแม่พี่น้องมีความสามารถที่จะยืนทำการตักบีรอตุนอิหรอม เพราะฉะนั้นวาญิบจะต้องยืน เอาอ่านฟาติฮะห์ยืนอ่านฟาติฮะห์สักสามนาทียกตัวอย่างสักสี่นาที พี่น้องยืนได้แค่ไหน อ่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอ่ะมันเคล็ดมันปวดพี่น้องไม่รอดแล้วยืนไม่ไหวหาคอยนั่ง อ่าพอนั่งไปอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซามันยังแรงจียืนได้พี่น้องอ่ามีกำลังวังชาวาญิบจะต้องยืนขึ้นมาลาวโตอ่านฟาติฮะห์ อ่านี่ แล้วก็ซ้ำยืนรองโกรองโกนี่พี่น้องยืนรองโกเนี่ย สักกี่วินาที ถ้ายืนได้ นะนั่งอ่านฟาติฮะห์ซ้ำเป็นแรงซ่าจะยืนได้ต้องวาญิบลุกขึ้นยืนมาเพื่อทำการรองโก และกะเอียที่ด้านเพราะฉะนั้น นะหลักๆพี่น้องก็คือ เสประการนี้เราต้องแยกแยะนะแต่พี่น้องส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้แยกแยะพี่น้องนะเมารวมไปเลย อ่าฉันนี่ฉันยืนไม่ได้แล้วนั่งมายัง พอเพื่อนถามว่าเอ้าแล้วว่ายี่นั่งไม่ได้นั่งทำไรไม่ได้นั่งอ่านฟาติฮะห์เอ้ยยืนไม่ได้ยืนอ่านฟาติฮะห์หรือยืนตักบีรหรือยืนรองโกยืนที่ด้านอ่าโอ้ไม่รู้ลาวเลยจานกันนั่นนะเพราะฉะนั้นในรายละเอียดเสประการนี้พี่น้อง ต้องลบไปพิจารณาเลยเนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น